ระบบ Joomla สามารถตรวจสอบได้ว่าจะให้ผู้ใช้ระดับไหนสามารถเข้ามาอ่านบทความได้บ้าง ซึ่งข้อมูลตรงนี้สามารถแก้ไขให้เป็นแบบที่คุณต้องการได้ในส่วนของ Backend เริ่มด้วยการคลิกที่ Article Manager มันก็แสดงบทความทั้งหมดที่เรามีในระบบ คุณจะเห็นว่าบทความ About John and Meredith ถูกตั้ง Access Level เป็น Public ถ้าผมคลิก Public มันก็จะเปลี่ยนการเข้าถึงข้อมูลเป็น Register ซึ่งก่อนหน้านี้ทุกคนสามารถเข้ามาอ่านบทความนี้ได้ แต่ตอนนี้เฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนกับเว็บไซต์ ถึงจะล็อกอินเข้ามาดูได้ เราจะพูดถึงการล็อกอินในบทต่อๆไป ถ้าเราคลิกตรงนี้อีกที มันก็จะเปลี่ยนเป็น Special ซึ่งหมายถึงแอดมินหรือผู้ดูแลเว็บเท่านั้น ที่สามารถเข้ามาดูบทความนี้ได้ ซึ่งในบางครั้งคุณก็อาจอยากจะมีข้อความบางอย่าง ที่เป็นโน้ตอ้างอิงให้กับแอดมินหรือผู้ดูแลระบบ เวลาที่เขาทำการเปลี่ยนแปลงเว็บไซต์ เราอยากให้ทุกคนเข้ามาอ่านบทความ about John and Meredith ได้ ผมก็ตั้ง access level ของบทความนี้กลับไปที่ public โดยคลิกที่ special อีกที คุณจะเห็นว่าบทความ about Fresh and Local ตอนนี้ถูกตั้งเป็น register ซึ่งเราทำในวิดีโอก่อน ตอนนี้ผมอยากให้ทุกคนเข้ามาดูได้ ซึ่งเราก็ทำได้โดยการคลิกอีก สอง ที แต่ผมอยากจะแสดงวิธีอื่นให้คุณดู เริ่มด้วยการคลิกที่บทความ about Fresh and Local เพื่อทำการเปลี่ยนแปลง ตอนนี้ access level ตรงนี้ถูกตั้งเป็น register ผมก็คลิกมัน มันก็มีตัวให้เลือก ผมก็เลือก public และคลิก save แล้วกลับไปที่ front end แต่ก่อนที่เราจะมาคลิก refresh เราจะมาสังเกตที่บทความ about Fresh and Local กันก่อน ตอนนี้ถ้าเราอยากจะอ่านบทความนี้เต็มๆ เราต้องลงทะเบียนกับเว็บไซต์ก่อน ตอนนี้ผมก็คลิกที่ปุ่ม refresh link register to read more ก็เปลี่ยนเป็น read more เมื่อผมคลิกมันก็มาที่หน้าบทความเลย ซึ่งเราไม่ต้องล็อกอินก่อนเพื่ออ่านบทความนี้ การกำหนดระดับการเข้าถึงบทความบางตัวได้ อาจจะมีประโยชน์มากในการทำเว็บไซต์ เพราะว่าคุณสามารถตั้งระดับความสามารถของผู้ใช้แต่ละประเภท และการเข้าถึงข้อมูลในแต่ละส่วนของเว็บไซต์ได้